สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ ครับสายด่วนลาวพัฒนานะครับวันจันทร์ที่ 25 มีนาคม 2567 นะครับมาแล้วนะครับสายด่วนนะครับสายด่วนนะครับสายด่วนนะครับ ในวัน ศุกร์ที่ 22 นะครับเป็นชุดสายด่วนนะครับ เป็นชุดนี้นะครับสายด่วน 0708 2728 นะครับอันนี้คือสายด่วนนะครับ ก็มาที่ 28 นะครับมาที่ 28 อันคือในรอบก่อนในวันศุกร์ที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมานะครับสายด่วนนะครับ วันนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ลงนะครับไป คลิปปกตินะครับ2คลิปนะครับ2คลิปก็จับมาได้เลขเด่นที่ 6 กับ 8 ได้ 6 กับ 8 นะครับ จับคู่ 68 69 60 64 65 66 78 76 88 89 80 84 85 86 นะครับ 7นี้ก็ ถ้ามีงบประมาณก็กันไว้ก็ได้อันนี้คือในชุดแรกนะครับชุด2นะครับชุด2ก็ ชุดแรกนี้เป็นชุดเต็มนะครับเป็นชุดเต็มทั้งหมดนะครับเต็มทั้งหมดนะครับชุด2เป็นชุดตัดนะครับชุดตัด ที่6กับ8นะครับ6กับ8จับชุด890นะครับจับชุด890นะครับ ก็ได้มา9ชุด นะครับทีนี้พอเป็นคลิปสรุปนะครับคลิปสรุปเป็นคลิปนี้นะครับสรุปนะครับเป็นชุดนี้นะครับก็เด่นที่8นะครับเด่นที่8นะครับมี8 6 6 8 7 8 8 8 8 9 8 0 8 4 8 5 8 6 8 6ตัวท้ายเป็นตัวเดียวกันนะครับ8 6 6 8เป็นตัวเดียวกันอันนี้เป็นชุดสรุปนะครับ3ตัวนะครับ4 8 5 5 8 5นะครับ4 8 5 5 8 5เป็นตัวเด่นนะครับเป็นตัวเด่นเป็นตัวเด่นนะครับ ก็ ยังไงก็คงจะประมาณนี้นะครับอันนี้คือ ในคลิปปกตินะครับคลิปปกติทีนี้พอมาสายด่วนวันนี้นะฮะก่อนจะไปดูสายด่วนก็ฝากคำเตือนก่อนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการ คำนวณตัวเลขจากสถิติการออกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สายด่วนนะครับสายด่วน เลขสายด่วนนะครับก็จะเอา เหมือนชุดเดิมนะครับเหมือนชุดเดิม งวดก่อนที่ลงให้ไว้นะครับเอาเหมือนเดิมคือเลขเด่นของผม2ตัวนะครับ วันนี้เลขเด่นได้ที่6กับ8นะครับเลขเด่นได้ที่6กับ8 6กับ8นะครับ จะไปชนที่สายด่วนสายด่วนวันนี้มาที่เลข3เปล่า 3 กับ 4 นะครับ มาที่เลข 3 กับเลข 4 นะครับ มาที่เลข 3 กับเลข 4 นะครับ ฉะนั้น สายด่วนเราจะไปลงที่ พอจับคู่แล้วนะครับมันจะได้คู่ชุดอยู่ 4 คู่ชุดนะครับก็จะเป็น 6 3 6 4 8 3 8 4 นะครับ อันนี้คือชุดสายด่วนนะครับ ฝั่งสายด่วนอาจารย์เขาให้ไปประกบกับ3กับ4กับ5 6 7นะครับ5 6 7ซึ่งมาชนกับเราที่6นะครับมาชนฝั่งเราที่6นะครับ ฝั่งโน้นเป็นเลขอาจารย์เหมือนกันนะครับให้มาที่3กับ4นะครับเขาประกบกับ35 36 37นะครับเขียนให้ดูก็ได้นะครับนิดนึงฝั่งนี้นะครับ35 3 3 6 3 7 4 5 4 6 4 7อันนี้เป็นของอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นของอีกฝั่งหนึ่ง เป็นของอีกฝั่งหนึ่ง งวดก่อนเขาก็โดนนะครับเขาก็มาได้ที่58นะครับ58ของเราเอาไปประกบกันได้28ก็เอาแนวทางเดิมนะครับแนวทาง เลขเด่นของผม2ตัวกับอาจารย์สายด่วนอีกสายหนึ่งที่ให้มาที่แชร์มานะครับที่แชร์แบ่งปันกันมานะครับก็ได้4ตัวนะครับก็ได้4ตัว4ชุดนะครับ6 3 6 4 8 3 8 4นะครับก็คงจะ ชุดเหรียญเดิมนะครับของเราก็มันมีอะไรบ้างมี84อยู่นะครับมี84อยู่นะครับมี84อยู่ แล้ว6 6 6 4มีไหม6 4ก็มีนะครับแต่ว่าตัดออกมาแล้วเรายึดที่8นะครับก็เน้นที่8ก็จะเน้นที่8นะครับ เน้นให้ที่8ทั้ง4ตัวก็เป็นตัวเน้นทั้งหมดนะครับไม่มีตัวไหนเป็นรองใครนะครับไม่มีตัวไหนเป็นรองใครแต่ว่าเลือก8นะครับแต่เลือก8เพราะว่าเรา จับเด่นที่สุดได้8นะครับก็ไม่แน่นะฝั่งนี้ของเขาก็มีของอาจารย์ฝั่งนั้นก็มี6นะครับมี63มี64มี36มี46นะครับของเรามี63กับ64ก็ถือว่าเด่นทุกตัวเด่นทุกตัวนะครับ ทีนี้ถ้าจับ3ตัวนะครับถ้าจับ3ตัวให้ด้วยนะครับ ของเรามีอะไรครับ มี4 8 5นะครับ8 3มีไหมไม่มีไม่มี8 4นะครับก็ฉะนั้นของเราก็จะเพิ่มไม่เพิ่มนะครับของเราจะเพิ่มเป็น3ตัวที่ ถอดออกมาให้นะครับ ก็จะเอาแนวทางนี้ด้วยตัวหนึ่งนะครับของเขามี4นะครับมี4นะ6 3 6 4 3 6นี่แหละครับ6 3 6 4นะครับ6 3 6 4หรือ3 6หลักร้อยของเรามี6 6มีนะครับ6มีอยู่โอเคนะครับ ก็จะเป็น3 6 36 36 3683 3683เอาฝั่งนี้เป็น36นะครับ เอาของเรามาใส่83กับ3684 3683 3684เอา ก็จับเพิ่มให้นะครับจับเพิ่มให้นอกจากที่จับไปแล้วนะครับจับไปแล้วนะครับชุด3ตัวแล้วก็แบบจับเพิ่มเองนะครับแต่ว่าสายด่วนมาให้แค่นี้นะครับให้แค่นี้ให้ชุดแค่นี้นะครับ ก็มี อยู่ เน้นที่8ละของเราเน้น8นะครับของเราเน้น8ไปก่อนนะครับของเราเน้น8ไปก่อนนะครับก็มีชุด4ตัวตัด3ตัวด้วยนะครับตัด3ตัวด้วย ครับก็คงจะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากไว้เท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอท่านผู้ชมโชคดีถูกหวย2ตัว3ตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1รางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ